One, two. Hey, stop. 참 무책임해. 왜 자꾸 들었다 놨다 해. 헷갈리게. 친절은 사양할게.
จริงๆอะโวคาโดน่าจะหน้าตาดูดีกว่านี้นิดนึงนะทุกคน แต่ว่าเอินยังหั่นไม่ได้นะคะ คือเอินพยายามจะหั่นเป็นแว่นๆเหมือนที่หม่าม้าเคยหั่นทุกคน แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าเม็ดมันเอาไม่ออกเลย มันก็เลยเละนิดนึงทุกคน อาจจะไม่นิดแต่เละเยอะเลย ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอินเอิงใส่ซอสแล้วเดี๋ยวไปกิน This one is like a complete version of my breakfast. ก็หน้าตาดูน่ากลัวนิดนึงทุกคน เป็นไข่ดาว2ฟองแล้วก็เป็นอะโวคาโดนะคะ แต่ว่าอะโวคาโดเนี่ย อันนี้เอินเอิงใส่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะ เป็นศรีราชา เพราะว่าเอินเอิงว่ามันกินด้วยกันแล้วก็เข้าดีอะแต่คือแบบบางคนถ้ารู้สึกว่ามันเผ็ดไปก็จะไปผสมกับมายองเนสศรีราชาแล้วค่อยเอามา top ก็ได้นะทุกคน แต่อันนี้คือแบบเมนูสิ้นคิดอีกหนึ่งเมนูของเอินเอิงทุกคนตอนเช้าๆได้คิดอะไรไม่ออกก็เนี่ยแหละ Where คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ต้องใส่หน้ากากเนาะ <laughs> หนาวไหมวันนี้ไม่หนาว
ก็เย็นนะ มีลม
This cute little package. Oh my god, what a nice package. นี่เลยเดี๋ยวเราไปลองแกะดูกัน ลายแรกเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ polka dot อะไม่รู้เห็นเปล่าเนื้อผ้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบ polka dot แล้วก็อีกอันนึงเป็นถุงเท้านะคะทุกคนลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมอะเดี๋ยวลองดู ทุกคนเอินได้พัสดุมาอีกแล้วนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเดือนนี้เอินสั่งของเยอะนะทุกคน คือจริงๆแล้วมันเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ที่เอินสั่งของไว้เนาะ แล้วก็ของมันก็เพิ่งมาเพราะว่าของบางอย่างเอินสั่งมาจากต่างประเทศ อย่างล่าสุดก็คือเพิ่งสั่งสกินแคร์ไป ซึ่งสกินแคร์ตัวนี้ไม่มีขายในสวีเดนนะคะทุกคน คือไม่มีเลย เอินก็เลยต้องไปสั่งซื้อมาจากอังกฤษนะคะ ก็คือ ship มาจากอังกฤษ แล้วก็คือสั่งไปตั้งแต่เดือนแบบมีนาอะไรเงี้ย แล้วมันก็เพิ่งมาเนาะ ส่วนอันนี้เอินสั่งไปมีนาเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้น่าจะ ship มาจากอังกฤษเหมือนกัน แล้วใช้เวลานานมาก ก็ เอินเอิงสั่งผ่าน Website Yesstyle นะคะ เดี๋ยวเอินจะมาชำแหละกล่องก่อนนะคะ ทุกคนเพราะสภาพน้องมาเป็นก้อนจริงๆ คือแบบตอนที่เขาเอาไปรษณีย์เอามาให้เอิญนะคือเอิญไม่คิดว่ามันเป็นกล่องแล้วมันเป็นก้อน คือแบบมาขยำขยำเลยทุกคนคือแบบสะบักสะบอมน่าดูอะเดี๋ยวเอิญจะค่อยๆเลาะเลยแล้วกัน คือเอิญไม่รู้แล้วว่าอันไหนคือแบบข้างหน้ากล่องอันไหนคือข้างหลังกล่องอะเพราะว่าทั้งหน้าและหลังมันมีติดแบบเหมือนไปรษณีย์ทั้งสองด้านเลยนะคะ อันนึงแบบเป็นด้านของ DHL อีกอันนึงเป็นด้านของเหมือน PostNord ก็คือไปรษณีย์ของที่สวีเดนนะทุกคนก็คือมีความแบบ เอ๊ะ เราตกลงอะไรคืออันไหนคือกล่องด้านหน้า อันไหนคือด้านหลัง เดี๋ยวมาลองแซะๆดูก่อนนะ คือเอิญก็ กล่องแบบดูไม่ได้เลยอะสภาพเยินมากดูดิคือเอิญแบบงงมาก ค่ะทุกคนตัวแรกนะคะ ก็คือ Clean it Zero นั่นเองคือนึงสั่งตัวนี้มานะคะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้สั่งซื้อเมืองไทยก็ได้ใช่ไหมแต่นึงไม่ได้กดสั่งเมืองไทยนึงซื้อที่ผ่าน Website Yesstyle นะคะทุกคนคือจริงๆมันจะมีหลายสูตรเนาะมันจะมีสูตรแบบสีชมพูสีเหลือง สีม่วงหรือสีเขียวจำสีไม่ได้นะแต่คือแต่ละสูตรอะมันจะเหมาะกับสภาพผิวที่มันไม่เหมือนกันทุกคนคืออย่างตัวเนี้ยเออนึงสั่งมาเพราะว่าเออนึงผิวแห้งแล้วคือคนที่ผิวแห้งอะมันก็เหมาะกับการใช้สีเหลือง แต่หลายคนบอกว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ดีเท่ากล่องสีชมพู หรือที่หลายๆคนจะใช้สีชมพูกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นอะไรที่ well known นิดนึงสีชมพู แต่ว่าอันเนี้ยเออนึงซื้อสีเหลืองมาเพราะว่าเออมันเหมาะกับผิวแห้งกว่านะคะ ก็สั่งอันนี้มาเนาะก็ตัวนี้เออนึงซื้อมาลองเนาะ cushion ของ Clairvill เพราะว่าปกติแล้วเออนึงใช้ตัวนี้ ซัวซูนะคะ สูตรที่เออนึงใช้คือ Perfecting Cushion X นะคะเบอร์ 15 เนาะก็คือตัวเนี้ยตอนแรกอะซื้อเพราะโดนป้ายยาอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> คือเครื่องสำอางจะโดนซื้อเพราะป้ายยาเยอะก็คือซื้อตัวเนี้ยเพราะว่าโดนป้ายยาแล้วด้วยความที่เราเป็นคนหน้าแห้งมากแล้วเราอะเข้าใจไปเองว่าตัวเนี้ยมันจะแบบให้ความ dewy ฉ่ำๆกับผิว blah blah ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าคือมันจะมีmoment ที่แบบวันไหนที่มันบำรุงหน้าไม่ดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะบำรุงนะแต่แบบ หน้ามันแห้งมากอะทุกคน ก็คือจบไม่สวย เพราะว่าพอลงเสร็จอะผิวลอก cushion แบบเป็นขุย คือแบบจบไม่สวยกับน้องตัวนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็คืออันเนี้ยเออเนิงแบบเปลี่ยน refill แล้วนะคะ อันนี้คือ refill ชิ้นที่ 2 แล้วด้วย คือชิ้นแรกใช้ไปแล้วชิ้นนี้นี่คือชิ้นที่ 2 ก็คือแต่เอาเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราจบไม่สวยกับน้องคนนี้นะคะ ก็ขอ say goodbye แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น cushion ตัวอื่นแบรนด์อื่นดูนะคะ จริงๆอันนี้อาจจะลองสูตรอื่นก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้อยากพักจากซัวซูสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เลยขอโบกมือลาน้องไปก่อน แล้วก็ได้มาที่ตัว Clairvill แทนนะคะ หลังจากเรียกว่าเสาะแสวงหา cushion ที่คิดว่าน่าจะฉ่ำที่สุดก็คือเอามาแข่งกันเลยวางเรียงกันตัวไหนฉ่ำสุดคือเคาะตัวนั้น เพราะว่าเราเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆเนี่ยแบบใครไม่รู้คือแบบแห้งจริงๆ สูตรที่เขาว่า dewy dewy กันก็คือลองมาก็คือแบบพังนะคะ คือแบบแห้งขนาดที่แบบลงไม่ได้อะก็สุดท้ายก็มาจบที่ Clairvill ทั้งๆที่ไม่เคยไปลองที่เคาน์เตอร์มาก่อน แต่ว่า ด้วยความที่ว่าที่สวีเดนก็คือไม่มีแบรนด์นี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะไปลองที่ไหน ก็เลยตัดสินใจกดสั่งซื้อมาเลย แล้วก็มาลอง test กันตรงนี้เลยว่าเป็นยังไงนะคะ เบอร์ที่สูตรที่น้องสั่งซื้อมาคือสูตรที่เป็นแบบว่า high coverage marine collagen นะคะ คือปกติแล้วสูตรมันจะมีกล่อง ถ้าน้องเคยดูมันไม่เห็นมันจะมีกล่องดำกับกล่องน้ำเงินปะคือสูตรที่น้องซื้อมาคือกล่องน้ำเงินนะคะ คือมันจะมีความชุ่มฉ่ำกว่ากล่องสีดำนะ ทุกคนก็ตอนแรกก็ลังเลว่าจะซื้อสีดำหรือสีน้ำเงินดีอะไรเงี้ยเขาบอกสีดำมันปกปิดดีกว่า ก็ แต่คือเอิงก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราเอาความฉ่ำวาวเป็นหลักเนาะก็คือซื้อกดน้ำเงินมาอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะแพ็กเกจ อาโนนี่คือพัฟตัวเนี้ยของซัวซูเอนึงก็คือเน่าไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> คือน้องเน่าไปแล้วเนื่องจากเอินเอิงใช้มาแบบ อันนี้นะคะ เปิด เออเอินเอิงลืมบอกว่าเบอร์ที่เอินเอิงนี่ข้างในเป็น Clairville อย่างนี้นะคะ คือเบอร์ที่เอินเอิงใช้อะทุกคนเดี๋ยวเอินเอิงค่อยค่อยแกะออกมาดู คือเบอร์ที่เอินเอิงสั่งอะมันเป็นเบอร์ที่สว่างที่สุดอะเอินเอิงไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเดี๋ยวก่อนเอินเอิงเช็คก่อน21นะคะ เบอร์ 21ทุกคนคือ ตอนแรกเอินคิดว่าเราควรจะสั่งเบอร์ที่มัน เข้มกว่านี้อีกระดับหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราจำไม่ผิด Clairville มันมีอยู่3เวลอะทุกคน3เฉดเนาะก็เฉดที่สว่างที่สุดเฉดที่สว่างรองลงมา แล้วก็เฉดที่เข้มที่สุดนะคะ คือตอนแรกเอิงก็ลังเลว่าเราควรจะไปที่สว่างที่สุดหรือว่าไปที่ตรงกลางดี เพราะว่าก็ไม่แน่ใจสีผิวตัวเองอีกอย่างก็ไม่เคย test ที่เคาน์เตอร์อย่างที่บอกก็สุดท้ายตัดสินใจกดสีที่สว่างที่สุดมานะคะ ก็รอดไม่รอดเดี๋ยวเรามาลองที่หลังมือกันนะทุกคน อันนี้คือทุกคนจะเห็นว่าสีกล้องเอินเอิงเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเอินเอิงปรับนะคะ ให้มันเป็นสีโทนธรรมชาตินะปกติโทนแนววิดีโอเอินเอิงมันจะออกเหลืองๆใช่ไหมคือก็อันนี้ปรับให้มันจะได้เห็นสีของ cushion ชัดๆนะทุกคนนี่คือแบบหลังที่เอินเอิงลงไปแล้ว อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะ เห็นใช่ปะมันจะต่างกันอะ เออคือแต่ตัว cushion มันบอกเลยว่าเย็นมาก คือตอนแรก touch แบบสัมผัสแรกที่แตะลงไปคือ เย็นมากเป็น cushion ที่เย็นมากทุกคนก็ เออจัดว่าดีแล้วมันจริงๆสีมันแอบเข้มกว่าหลังมือนึงนิดนึงถ้าทุกคนเห็น ซึ่งจริงๆมันพอดีกับหน้านะคะ เพราะว่าจริงๆเออเป็นคนที่หลังมืออะขาวกว่าหลังมือขาวกว่าหน้า คือถ้าเอินทาลงไปที่หลังมือแล้วมันเข้มกว่าหลังมือนึงแปลว่ามันพอดีกับหน้านะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่ผิดที่เลือกเฉดนี้มานะคะ ทุกคน นี่ก็ลองจากหลังแขนของตัวเองเลยนะคะ ทุกคนก็อันนี้แบบอันบนก็คือซัวซูเนาะอันล่างก็คือ Clairville นั่นเองก็จะเห็นว่า สีมันออกกันคนละเฉดอะอันว่าซัวซูมันจะออกเป็น pink ปะตัว Clairville จะออกเป็น yellow ปะไม่แน่ใจคือมันต้องลองดูนะคะ ก็ประมาณนี้สีต่างกันประมาณนี้นะคะ คือซัวซูนึงใช้เบอร์15เนาะแล้วก็ Clairville นึงใช้เบอร์21นะคะ อาทิตย์หน้าหนึ่งเปิดเทอมแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่หยุดมา2อาทิตย์นะก็ back to reality นะทุกคนก็ต้องกลับไปเรียนกลับไปอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือชิวๆไปได้ก่อน ซึ่งเอินจะเปิดเทอมอีกทีวันจันทร์นี้แล้วนะคะ ก็ เยอะงานเยอะมาก แต่เอินเอิงก็พยายามทยอยเก็บนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณงานหนึ่งนะคะยังเหลืออีกงานหนึ่งก็พยายามจะทำให้เสร็จแล้วก็ใช้เวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ นั่งทำงานเนาะก็เดี๋ยว นั่นแหละ <laughs> ไปแล้ว